สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Luma Island ตัวเต็มออกแล้ว ลองกันเลย เปิด เลือกได้2ตัว โอเค อวตารเรา Random เลย ตาฟ้า ตาดำ ผิว สีผิว มาเนะ หน้าตา มาเนะ หนวดนี้ ทรงผม <laughs> เอาเป็น ตาลุงประมาณนี้ดีกว่า เฮ้ย สไตล์ไหนดีเนี่ย สไตล์ลุงก็ต้องประมาณนี้ ใช่ สไตล์นี้ดีกว่า ดุลลุง ตั้งชื่อได้ไหมเนี่ย ไป tutorial ไป ชืบ Pick up the copper egg กดไงอ่ะ Pick up ยังไงอ่ะ เดิน อ๋อ เดินคือ โอเค Pick up กดอะไรอ่ะ ได้แล้ว Cut glass คลิกคลิกตัด ได้แล้ว ได้หญ้ามาแล้ว หมุนมุมกล้องโดยใช้เมาส์ขวา โอเค ตัดต้นไม้ โอ้ ตัดต้นไม้ต้องคลิกที่ต้นไม้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ กี่ต้นนะครับ โอเค ได้สูตรคราฟของมาใหม่ Pick up the sawmill เอาเลื่อย ชึบ ได้แล้ว ชึบ กด อะไรอ่ะ B อ่ะ B sawmill เลื่อยยนต์ E rotate หมุนใช้ปุ่ม E วางตรงไหนดี วางไปก่อน ปึ๊บ วางตรงนี้ สร้าง ใช้ไม้5 2ต้องไปตัดไม้ให้ได้10อัน ตัดได้ไหมเนี่ย ภาพโอเคเลยนะ ภาพน่ารักมาก เป็นลักษณะเหมือนเป็น พิกเซล ภาพเป็นพิกเซล แต่ว่าเป็น3มิติ นะ ปุ่มคีย์ลัด ใช้ได้เหมือนเกมคราฟทั่วไป เหมือนเกมฟาร์มปกติเลย มุมกล้อง เราได้ไม้กี่อันเนี่ย 3จุบ จุบ จุบ จับ จุบ จับ โอ้โห นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม้6แล้ว มันต้องการแค่5นี่ใช่ไหม กดอะไรเนี่ย ปึ้ง ได้แล้ว ซอมิล ใช้เครื่องนี้ครับ มาครับ แผ่นไม้ ครับ ไม้เข้าไป 2 Copper Pickaxe Copper Pickaxe เรียบร้อย Pickaxe ใช้ขุด เลื่อนได้ไหมเนี่ย QE เราสามารถเลื่อน Inventory เราได้ไหม I ปึ๊บ อยู่อันนี้ โอเค ขุดหิน สร้างอะไรอีกแล้ว ปึ๊บ ได้ Blueprint มาแล้ว B Clean Clean เตาเหรอ เตาวางตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องการไม้3หิน3ไหนดูซิ หินแบบไหนนะเมื่อกี้นะ หิน ก้อนหินธรรมดาแล้วก็แผ่นไม้ ก็ต้องไป โอ้ ถ้าเข้าพุ่มไม้จะเดินช้าลง ชิปโอเคเลยนะ มัน ตัดไม้ เกมนี้เห็นว่าโคออปได้ด้วย ชิป ชิป หิน ขุดหิน ได้แล้วไม้ ได้หินมันหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ขุดไม่โดนนะ ได้ไม้แล้ว ปึ๊บเรียบร้อย โอเค ได้อะไรมาอีกละ ปึ๊บ Ore smelter Ore smelter drawing Ore smelter drawing build กด B หลอมเหล็ก วางใกล้กันนี่แหละ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค เหล็ก charcoal ต้องการ charcoal charcoal ถ่าน ถ่านกี่อันถ่าน3หิน6 charcoal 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 ได้จากเตานี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม charcoal ใส่เข้าไป กับหิน หินอันนี้สร้างจาก sawmill เปล่า นี่ไง หิน ต้องการเท่าไหร่แล้ว โอ้ย 6ขุดหินก่อน โอ้ย ชีวิตยังยากลำบาก โอ้โห <laughs> โอ้ย เฮ้ย ถือเป็นเกมชิลๆดีนะ เดี๋ยวลองสัก 30 นาที ปึ๊บ ปั๊บ โอเค 5 6ต้องการ6เนาะ นี่ชาโคเรามี 5ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช่วงที่รอขุด <coughs> ขอไป โอ้ย <coughs> เห็ดเก็บได้ไหมเนี่ย <coughs> ถอนเห็ด ได้มาแล้ว ปึ๊บ ครบเรียบร้อย จบ quest tutorial ก็สำเร็จไปแล้ว ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ชิวๆ กดดู กดตัว M ดูอ๋อ แผนที่เกาะเราอยู่ตรงนี้ ไปที่ Town Hall Town Hall อยู่ไหนอ่ะ เอาเราจะรู้ไหมเนี่ย Town Hall อยู่ไหน Visit the town hall to begin your new life ไปที่ town อันนี้อะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อนละวะ อ๋อ เป็นเครื่องมือ เครื่องมือ จัดเรียงเครื่องมือก่อน อันนี้เรามีเห็ด Town Hall แผนที่ นี่รถเรา น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า คิดว่านะ เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน ไอ้ จอมโหดถือขวานไว้ ไอ้เฮ้ย เก็บอะไรเนี่ย ชึบไม่รู้แล้ว Copper Whip แส้ ชั่ว อ๋อ มา เอาไว้สู้เหรอ ชึบ โอ้ย ไม่เดินไปทางนั้นล่ะ Town Hall ลงข้างล่าง หรือเปล่า ชึบ โอ้ <coughs> แล้วทิศมันอยู่ทางไหนเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราหันไปทางทิศไหนวะ ไม่มี minimap หรอ minimap มีไหมเนี่ย ทางนี้เปล่าวะ ขึ้นไปตรงนั้นยังไงกระโดดได้ไหมเนี่ย เชื่อ ทางนี้เหรอ น่าใช่แหละ โอ้ยอะไรขวางทาง ขุด ตัด ตัดตัดขุดขุด ต้องคอยเช็คแผนที่ตลอดเลยเหรอเนี่ย เดินลงไปทางนี้เหรอ ปีนขึ้นไปเอาได้ไหมเนี่ยสมบัติมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน ไปได้ไหมเนาะ จะค่ำแล้วด้วยเนี่ย ทาวฮออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่รู้อะไรเนี่ยเก็บก่อน ดูถ้าเราจะ <laughs> หลงทางซะแล้ว ไหนล่ะเฮ้ย ทาวฮอ ทาวฮอ หรือตรงนี้ เลียบชายฝั่งเหรอ อุ้ย มืดแล้วอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้สมบัติน่าจะเอาได้ เพจหลักไม่สน เอา ตัดบ่ได้ น่าจะแข็งไป อุ้ย ตัดไม่ได้ ทำไมตัดไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่คืออะไร ไฟเฉยเหรอ ลงได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างจะงงแล้ว ปกติเกมอื่นมันจะใช้ปุ่ม E เหมือนเป็น action นะ แต่นี่ใช้ E เป็น ใช้การคลิก ส่วนใหญ่ใช้การคลิก ต้องปรับตัวนิดนึง โอเค ถ้าเป็นเกม action เกมอื่น <coughs> ขออภัย ชึบ ชึบ Town Hall อยู่ตรงไหนแล้ว นี่เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม น่าจะไปทางนี้นะ โอเค ตรงนี้เราลงมาท่าเรือ โอเค อะไรไม่รู้ อ๋อ หรือว่าให้ตาม หิ่งห้อยนั่นไป โอ้ย ทำไมบอก โอ้ย เราก็ไป นี่คืออะไรเนี่ย ไป ขุดหิน อ๋อ เหมือนกับเป็นการฝึกให้เรา คุ้นเคยกับการควบคุมการใช้อุปกรณ์ นี่ แล้วก็ ชึบ อ๋อ มันจะพาเราไปเรื่อยๆ ต้องตามหิ่งห้อยตัวนี้ไป โถ แล้วก็อธิบาย <coughs> อธิบายไม่ค่อยละเอียดเลย มีแค่นี้ เวลาก็ มัน จริงๆก็ควรจะมีแผนที่นิดนึงเนาะ เป็นแบบมินิแมปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า มันจะให้ทีหลัง เอาไม่ได้พาไปทาวน์ฮอลล์เหรอ เอา นึกว่ามันพาไปทาวน์ฮอลล์ พามาหาสมบัติ เอาแล้ว ไปยังได้ต่อแล้วเนี่ย โอ้แต่ก็ใกล้แล้ว โอ้โห แล้วมันใช่ไหมน่ะ เออ แล้วทาวน์ฮอลล์อยู่ไหนอ่ะ นี่รถเรา ไอ้ที่มันเป็นเหมือนสิ่งก่อสร้างมันก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า นึกว่าไม่ใช่ เอา โอ้ย ไม่น่าใช่ทาวน์ฮอลล์นะตรงนี้ ผิดแล้วแหละ มั่วจริงๆเลย ขออภัยนะครับ เพิ่งลองครั้งแรกจริงๆ กลับไปจุดเริ่มต้นเราดีกว่า ไม่เป็นไร สำรวจไปเรื่อยๆ เกมนี้มันอิสระ ไม่รู้อะไรเนี่ย เก็บก่อน เก็บได้ไหม ชืบ เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลา แล้วก็ อ๋อ สวิง ตักแมลง เท้าฮอไปทางใด นี่คือบ้านเรา รถตู้เหรอ นอนก่อนดีไหมอ่ะ ค่ำแล้วอ่ะ จะเที่ยงคืนแล้วด้วย ขอนอนก่อนแล้วกันวันนี้ จบวันแรกไป ไม่ได้เรื่องราวอะไรเลย อาฮอก็หาไม่เจอ บ้านอยู่นี่ แผนที่ หรือว่ามันเป็น quest คือให้เราสำรวจอย่างเงี้ยเหรอ ให้เราสำรวจหา town hall ก็คือไม่ได้บอกมาชัดเจนแต่ว่า ประมาณถ้าอยากไป ก็หาเอาเอง โอ้นี่ไงมีหีบสมบัติ เอายังไงล่ะเนี่ย โอ้เดินลงมาได้ ไม่จะเอาสมบัติ ไปคราฟของไว้ก่อนดีกว่าเผื่อต้องใช้เนาะ เอาไป10 แผ่น ระบบคราฟค่อนข้างจะ ลำบากเหมือนกันนะ ต้องเลือกก่อนว่าจะคราฟอะไร แล้วก็ใส่ อุปกรณ์เข้าไป คราฟเหมือนมันคราฟได้ทีละอย่างด้วย ทาฮอ ภารกิจวันนี้ ไปหาทางฮอดีกว่า ถ้ามันอยู่ข้างบนนี้ ลองไปดูซินี่ประตู อ๋อ ทางนี้เป็นประตู เฮ้ย แค่นี้ นี่ เจอแล้ว นี่คือยังไม่สนใจ นี่ไง ติดตามมันไปแล้วเนี่ย ตามทางนี้ไป โอ้ นี่เจอแล้ว ไอ้ลุงเอ้ย ผู้มาใหม่ ชื่อฮอลเฮอร์เบิร์ต อ๋อ มาที่นี่เพื่อดู Rubber Stamp Exhibition คืออะไรอ่ะ มาดูสแตมป์เหรอ งานสแตมป์ อ่ะอย่าเพิ่ง ให้ฉันเดานะ You had a stressful job มีงานที่เครียดใช่ไหม ที่อยู่ แผ่นดินใหญ่ นายรู้สึก ไม่เติมเต็มและก็มีช่องว่างในจิตใจ ลาออกจากงานแล้วก็มาที่นี่ แล้วก็ซื้อรถ จาก เจฟฟรีย์ไม่ผู้เฒ่าเจฟฟรีย์เหรอ เชื่อว่า พ่อแม่นายต้องแบบตื่นเต้นมากแน่เลย ไม่ใช่ thrill แปลว่าแบบตระหนกอะตื่นตระหนกแน่เลย แต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะตัดสินได้นะ โอเคจะ เซ็นเอกสารสำหรับการอยู่อาศัยให้ อืม อ๋อ It's like planting tree เหมือนกับปลูกต้นไม้ล่ะหยุด ดูแลมัน ดูมันเติบโต วันหนึ่งก็ เหี่ยวเฉาและตาย ถ้าคุณลืมรดน้ำ แต่ถ้าคุณรดน้ำมันทุกวัน มันก็จะเบ่งบาน อ๋อ พร้อมที่จะแลก กับ ชีวิตใหม่ที่นี่ Optimism นี่แปลว่า Optimism You don't have to answer ยังไม่ต้องตอบตอนนี้หรอก ยังไม่ต้องตอบหรอก ฉันเชื่อว่านายจะเลือกอย่างชาญฉลาด อ๋อ เหมือนกับว่า ให้เราเลือกอาชีพ โอเค มีอาชีพอะไรมั่งกุ๊ก บรูเวอร์ นัก ต้มเบียร์ อ๋อ Treasure Hunter Blacksmith Fisherman Jewelry Jewel Crafter Archaeologist Archaeologist นี่ความยากสุด Treasure Hunter นี่ง่าย 2 ดาว คิดว่า ผมก็ต้องเป็น อะไรดีอ่ะ นักล่าสมบัติ ใช่แล้วฉันจะเป็น นักล่าสมบัติ อะไรไม่รู้ เป็นนักล่าสมบัติก่อน เอาละ part แรกก็ น่าจะ เท่านี้ก่อน เราก็เป็นนักล่าสมบัติมือใหม่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไป part นี้ก็แค่ tutorial แล้วก็แนะนำนิดหน่อย part ต่อไปน่าจะมาเล่นเต็มๆละ โอเคเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ